สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ modify นะครับเครื่องตัดหญ้า นะครับ เครื่องที่เห็นนี้นะครับก็คือเครื่อง Copy นะครับจากจีน นะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ เป็น Copy ของ Mitsubishi TU 42 43 นะครับคือต้น แบบก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมถอดอะไหล่เอาไปใช้หมดแล้วนะครับ จะเป็นอะไหล่ของตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีความทนแรงและประหยัดนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ ความทนยังไม่รู้นะครับ อันนี้ซื้อมาได้ประมาณไม่กี่เดือน 2 เดือน นะครับ ปัญหาที่เกิดคือกินน้ำมันมาก กินน้ำมันมากจนน่าตกใจ นะครับ เพราะว่าการที่เรา ใช้เครื่องตัวนี้ มาใส่กับหางเดิม นะครับ ตัวสปริงคลัตช์ข้างในเนี่ยตัวคลัตช์ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นคลัตช์แบบ2ก้อน สปริงมันแข็งมากนะครับ เวลาจะให้ คลัตช์มันถ่างออกมาจับ กับ ถ้วยคลัตช์เนี่ยมันต้องใช้กำลัง รอบค่อนข้างสูง ทำให้ต้องใช้การเร่งเยอะก็เลยกินน้ำมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ไขตรงจุดนี้โดยการนะครับ เราจะ ทำให้สปริงคลัตช์มันอ่อนลง นะครับ เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทเครื่องให้ดูว่า ต้องเร่งเครื่องขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เราจะลองฟังเสียงเครื่องนะครับ ตอนที่เราเร่ง อันนี้คือเร่งแล้วนะครับ ใบพัดยังไม่หมุน เร่งขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันต้องใช้รอบเครื่องที่มันสูง เพราะว่าสปริงมันแข็งกว่าที่คลัตช์มันจะถ่างออกมา มันก็ ใช้ กำลังเครื่องเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการ เปลี่ยน สปริงแก้ไขสปริงนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะถอดออกมาในสภาพนี้นะ แล้วก็นี่ครับเป็นสปริงของมัน ใหญ่มากนะครับ เป็นสปริงที่ใหญ่นะครับ แข็ง แข็งมากนะครับ ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คลัตช์ถ่างยาก แล้วเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน โดยเอาสปริงของเจ้าตัวนี้ Honda GX35 อันนี้เป็นตัวแท้นะครับ แต่ว่าพังแล้วนะครับ คนใช้ใช้อย่างเดียวน้ำมันเครื่องไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เติม ครับ ก็เลยพัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลัตช์ของ Honda นะครับ เราจะย้ายจากตัวเนี้ย นะครับสปริงตัวเล็ก หรือจะย้ายมาแค่สปริงก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราย้ายแค่สปริงดีกว่านะครับคลัตช์เก็บไว้ใช้ได้ เนี่ยครับคือความแตกต่างที่ผมเทียบให้ดู ระหว่างสปริง2ตัวนี้ วางให้เทียบกัน นี่ฮะ ความใหญ่ของตัวสปริง สปริงตัวนี้จะใหญ่กว่าสั้นกว่า นะครับ อันนี้ตัวเล็กกว่า นิ่มกว่านะครับกดแล้วนิ่มกว่า ตัวนี้แข็ง โอเคเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยน มาใส่ตัวนี้ ก็ การเปลี่ยนสปริงก็มีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือ รูสปริงนะฮะระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ของตัวเดิมของตัวเดิมมันอะ ตัวเดิมมัน ตัวติดเครื่องมา รูนี้กับรูนี้ครับมันตัวนี้แคบกว่า พอใส่สปริงตัวนี้เข้าไป นะครับก็คือมันไม่มีความตึงเลย ก็เลยยกมาทั้งชุดนะครับ ของคลัตช์ที่ถอดจากตัว GX35 มาใส่เลย นะครับเป็นแป้นเดียวกันใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ มีความแตกต่างแค่รู2รูนี้เท่านั้นเองนะครับอันนี้กว้าง นะครับส่วนตัวนี้แคบกว่า นะครับแต่สปริงตัวนี้จะแข็ง สปริงตัวนี้จะอ่อนกว่าก็เลยใส่ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบและลองกันนะครับว่า ไม่ต้องใช้อัตราเร่ง มาก จริงไหมนะครับ โอเคนะครับอันนี้เราก็สตาร์ทแล้วนะครับ ใส่ประกอบเรียบร้อย เราสังเกตที่ใบแล้วฟังเสียงเร่งเครื่องรอบเครื่องนะ การเดินคันเร่งผมว่ามันเบาลงนะครับ เดี๋ยวรอ ให้มันหยุดก่อน โอเคครับเพราะว่าการ เดินเครื่องน่าจะเบากว่าเมื่อกี้นะครับ พอแตะเร่งนิดเดียวเองนะครับ นะ เร่งนิดเดียว อัตรากินน้ำมันน่าจะประหยัดขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ใช้เครื่องจีนอยู่ ลองเอาไปทำดูนะครับถ้าเปิดออกมาแล้วเห็นสปริงคลัตช์ตัวใหญ่ มันแข็งก็ลองหาตัวเล็กๆที่มันเบากว่า นิ่มกว่ามาใส่ นะครับ การเดินคันเร่งน่าจะเบาขึ้นนะครับการกินน้ำมันก็น่าจะลดลงด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ หากมีคอมเมนต์เสนอแนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ